จากปลาเผาเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ อันนี้กุ้งเอาไหม
ไม่รู้เดี๋ยวอ่ะอันนี้สวยดี
เอาปะอันเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
อันนี้แถมจานด้วยเหรอ
ไม่แถมค่ะ
เออนั่นเด็
<laughs> ซื้อกุ้งไม่ได้แถมจาน
มันเยอะมากว่ะพี่
ซื้อ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นปลากระพงแทนนะคะเอ่อปลาเผาไม่ไหวร้อน
เออร้อน
อืม อันนี้คือซื้อไปได้กินเลย ขอเป็นเจ๊วันหนึ่ง <laughs> นี่เราก็เลยมาที่เซ็นทรัลมหาชัยนะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาชุดละ ร้อยเก้าเก้า อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ ต้องลองดู ฝากไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมมาเอาพี่
อ่ะเดี๋ยวหนูมาเอานะคะ ไป เดี๋ยวไปหาซื้อของเพิ่มอีก นิดนึง เดี๋ยวเราจะไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต อยากกินปลาแซลมอน ตามไปตามไป อันนี้ก็
เอาไง
ถ้านอร์เวย์ก็จะมันน้อย
อ้าวเหรอ
หวานหวานนุ่มมันน้อย
อ๋อ
อันนี้หวานเด้งเด้งเนื้อเด้งเด้งครับฉ่ำมัน
อืม แต่สีมันสวยเลยนะ มันน่ากินดี
เออ
ตัวนี้
ว่ะ
เออ
เนื้อเขาเด้งเด้งด้วยนะตัวเท้าอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนๆก็เป็นเจ๊วันหนึ่งแล้ว
เท้าเหรอสรุปคือปลาเท้าเหรอ
ก็ใช่ครับเป็นปยอเท้า
อ่ะ ชิ้นละสี่ร้อยนะคะ
อ๋อแซลมอนเราเองยอเท้า ชิ้นเท่าไหร่
ก็ตัวนี้น่าจะตกสี่ร้อยกว่า
อ่าอ่า
ชิ้นชิ้นหนึ่งอะเหรอ
ลองลองชั่งดูไหมครับ
อ่า
แต่อย่ากินเยอะเลยกินเยอะแล้วเปลือง
ลองเป็นชิ้นนี้เลยเหรอครับ ลองชิ้นนี้เลยก็ได้ครับ
ฮะ
ลองชิ้นนี้เลย
ลองชิม
เอาชิ้น
ลองชิมด้วยเหรอ
เอาชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ๆเลยอุ้ยนี่มีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้อันนี้ นี่นี่ไอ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  ลูกมันกินนะ ฮะ
ร้านนี้เป็น
อันนี้สีสีเหมือนนั้น
อ๋อก็เหมือนอันนู้น
เหมือนกันปะ
ตอนนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบหกครับสไลด์เลยนะครับซาซิมิหรือว่าไป
ไหนอะ
จะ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 มีสไลด์เลยนะ
สไลด์ไปเลย
เป็นซาซิมินะครับ
สไลด์ครับผม
พอดีมีดที่บ้านไม่คม
ไม่เคยรับเลย
สไลด์ไปเลยนะครับสะดวกกว่า
ฮะ
สไลด์ไปเลยสะดวกกว่า
ใช่
มีบริการให้อยู่แล้ว
เพราะว่าผมไม่เคยรับเลย ปีจะรับสักครั้ง
เรื่องของเรื่องมีดที่บ้านไม่คม
เอาเลยป่ะ
เอาอะไรป่ะ อันนี้ไงหนูอยากกิน เอาแล้วแบบแบบนี้เขาสไลด์ให้เรียบร้อยแล้วเหรอ
พี่ได้ยินเป็นอะไรป่ะ
อืม
ยำปลาสวายพี่ หูไม่ดี
เอาเหรอ
ผมไม่ยินเป็นจำปลาสวายอะไรวะมันคนละเรื่องเลย
วันนี้ด้วยนะคะ ไม่เคยกินนะ ขอเป็นเจ๊วันหนึ่ง <laughs> ได้ปะเอานะ
แซลมอน
อ่ะเอาชิ้นนี้
ตัวนี้เพิ่มไหมครับ
ฮะ
ฮะ
ขยอดเท้าเพิ่ม
เพิ่มไหมเหรอ
แค่นั้นแค่นั้นเอาอันนี้
นะเป็นตัวนี้เนาะ
อ่า
อ่าลองดูก่อน
ได้
เดี๋ยวดูก่อนว่าหั่นออกมาว่ามันจะเยอะไหมถ้าไม่เยอะเดี๋ยวซื้อเพิ่ม เนี่ยเวลาเขาหั่นเขาหั่นสวยแต่เวลาเราไปหั่นทำไมมันหั่นไม่สวยวะ ทำไมหรือว่ามีดเรามันไม่คม น่ากินอ่ะ
อันนั้นสองร้อยห้าสิบนะ
อันไหน
ชิ้นเล็กกันเนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
ปลาทูน่าน่ะเออ
สองร้อยห้าสิบไม่เคยกิน
เอาไปด้วยไปด้วย
ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อันนี้ปลาเท้าสวย
อันนี้ปลาเผาทำไมเออเวลาเขาหั่นทำไมสวยทำไมเราหั่นไม่สวยเลย
มีดเราไม่คม
เอาอีกชิ้นหนึ่งไหม เอาอีกปะเอาอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อันนี้คือ ปลายอดเท้าโลละพันหกเก้าสิบอ่ะ
เอาชิ้นไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวเท้ากับตัวเนี่ยราคาเดียวกัน
อ๋อ
พันหกเก้าสิบ
ค่ะ
ที่มีนะ
ชิ้นสวยๆอ่ะที่มีมันเยอะ
ได้ครับ
ๆเออ ปกติกินแต่ปลาทู ปกติกินแต่น้ำพริกปลาทู วันนี้ขอเปลี่ยนเฮ้ยเมื่อกี้นี้เราซื้อปลากระพงไปตัวหนึ่งนะ
ห้าร้อยสิบเจ็ดบาท
ฮะ
ห้าร้อยสิบเจ็ดบาท
เอามามา
ชิ้นใหญ่ๆไม่เท่าครับก็
มันราคามันไม่เท่ากันหรอคะ อ๋อได้ได้
จะตัดไล่ๆกันให้แต่ว่าก็ไม่ไม่เท่ากันเป๊ะ
เอามามา
ได้ได้
ก็ใส่รวมไหมครับหรือว่าแยกขาย
รวมให้แบบมันใหญ่ๆได้กล่องใหญ่
เป็นกล่องใหญ่นะครับได้
จ้ะ รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
พันกว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ห้าร้อยกว่านะชิ้นเล็กเมื่อกี้
เอ้ยใช่เหรอสองร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
เอ้ยสองร้อยห้าสิบหรอ
เออตกใจหมดเลยนึกว่าชิ้นนี้ห้าร้อยถ้าชิ้นนี้ห้าร้อยก็
เออ
เลยไปแม่กลองนี่ไหม
<laughs>
<laughs> เออ เลยไปแม่กลองนี่อีกสามแพ็คร้อยนะ
เออ
ใช่ไหมเออขอถือ โอเค ก็คืออันนี้นะคะคือเราซื้อครบเท่าไหร่นะ
เราซื้อไปพันกว่าบาท
พัน พันประมาณพันเท่าไหร่นะพี่
พันสองพันสามอ่ะ
ประมาณพันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพันเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่ามีเขาแถมปูอัดด้วยนะ
ประมาณพันสาม
โอ้โหพันสามมี
ไม่ถึงดีครับพันพันสองร้อยหกสิบ
โอเค
อ่ะ
ประมาณนี้ครับ
แถมปูอัดกี่แพ็คอะ
แถมผู้อ่านที่เป็นชิ้น
โอ้นึกว่าแท่งหนึ่ง
ยี่สิบชิ้นก็เยอะนะ ใช่ป่ะ
ว่าผมใช้เนื้อปูจริงนะครับเพราะว่าทั่วไปก็จะเป็นเนื้อปลาและแต่งเนี่ย
อ้าวเหรอ อ๋อ
อืม
ที่ที่ที่เห็นขาย
เออเพราะปกติเพราะปกติอะถ้าแถมปูอัดอะมันเหมือนมีแต่แป้งนะมันไม่อร่อยอะ
แต่ตัวนี้เราใช้เนื้อปู
โอเค
ผลิตเอง
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยป่ะ
ถ้าไม่อร่อยอะ
นะ ไม่อร่อยก็มาซื้ออีก
นี่ครั้งแรกที่แบบว่ากินปลาแซลมอนที่แพงที่สุด
เออปกติเราซื้อที่
แบบ แมคโคร
บะแมคโคร
เออปกติอ่าสองร้อยกว่าบาทวันนี้ก็
สามร้อย
ใช่ไหม
หรือไม่ก็ซื้อเป็นชิ้นงั้นชิ้นเท่านั้นก็ได้แปดร้อยเก้าร้อย
เออมันกินไม่หมดไง
กินไม่หมด
กินไม่หมดเราก็มาทำสเต็กบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไปยำบ้างอันนั้นก็คือราคาคนละราคากันนะ
อืม
อันนี้คือเรารู้สึกว่าเรากินแพงสุดนะหรือว่าเราจะเปลี่ยนใจไป ปลาทูดีกว่า ไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ของเราจะเป็นบริษัทของอาจารย์ Kris siri ลองเคยเข้าไปดูได้ มีสินค้าที่เป็นอาหารทะเลทุกชนิด
อ๋อ ค่ะ
ครับลูกค้า ตัวนี้ชำระด้านในครับ
ทำร้านด้าน
อ๋อ
เป็นสองช่องช่องที่แปดที่เก้าเลยครับเปิดครับไม่มีคิวครับ
ใน
ได้ครับโอเค
ครับแป๊บเดียวครับไม่ต้องรอนาน
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไปกลับไปเจอกันที่บ้านนะคะเฮ้ยอย่าลืมมันนะนะที่เราซื้อของไว้
ไปจ่ายเงินก่อน
ไปไปไป จานเรียบร้อยขึ้นโต๊ะเสร็จนะคะก็ มาเราจะมาชิมดูนะคะว่า อันนี้เขาบอกว่าคนขายเขาบอกว่าเป็นปลาทูน่า เอ่อ จะรสชาติเป็นแบบไหนนะเราไม่เคยกินนะ เดี๋ยวจะลองชิมดู อันนี้อันนี้ชิ้นละประมาณสองร้อยห้าสิบแพงเหมือนกันนะชิ้นใหญ่มันเลอะไอชิ้นนิดเดียวอะ แล้วแบบ ปกติเราเคยกินแต่ปลาทูแม่กลอง <laughs> อืม ไม่เคยกินปลาทูน่าแบบนี้ อืม ใช่ เนื้อมันจะออกแบบ แน่นๆเอ้ย อืม อืม เนื้อมันจะแน่นๆละมุนนะอยู่ในปากอ่าเดี๋ยวจะให้นี้ดูอ่ะหลังจากที่ชิมอันนี้เสร็จนะ เราจะชิมอันนี้ ชิมแซลมอนให้ดูนะ ก็เอามาใกล้ๆสิ วาซาบิเนี่ย อันนี้มันไม่ค่อยขึ้นจมูกอ่ะ ใส่เยอะๆเลย อืม ได้อยู่เออละมุนปากอันนี้ปลาเท้ามั้ง อืม
ฟอยอร์เท้า
เหรอ เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมทุกอย่างเดี๋ยวจะเสียใจเพราะว่าเราซื้อมา
มันจะมัน
เฮ้ยลองชิมดูดิอร่อย
จะไขมันแทรกเยอะกว่าแซลมอน
เออใช่
จะมันเลยจะแพงกว่า
อันนี้จะแพงกว่าแซลมอนนะ เพราะปกติปลาแซลมอนทั่วไปแล้วก็เราก็เคยซื้อมากินอยู่ แต่ราคามันก็จะแตกต่างกันแซลมอนนั้นก็จะประมาณสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยก็ซื้อได้เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปซื้อมาประมาณเนี้ย เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะแต่อันนี้คือไม่ได้นะ ปลาเท้าเนี่ยถ้ายาวขนาดนี้ก็หลายพันอยู่นะเมื่อกี้เห็นปะอืม ก็นี่อร่อยอันนี้ก็ มันจะนุ่มๆเว้ยแล้วก็ มันจะมีมันแทรกอันนี้ก็จะออกเป็นเนื้อจะแน่นๆนะเออ อันนี้กุ้งเมื่อกี้กินไปแล้ว <laughs> เหลือแต่หัวแล้ว โอเคและอันนี้อันนี้อันนี้ก็ ชิมดูแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าจะมากินกันอันเนี้ยก็เทแล้วแต่แล้วแต่ว่าว่า เราจะกินแบบไหนนะไอปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยแต่เราเรา เราไม่เทน้ำปลาใส่เราก็จิ้มเอา เพราะว่าเรา ยังไม่ครบขาดน้ำอ้อย อันนี้ อันนี้เขาแถมมานะ เขาแถมมาแพ็คหนึ่ง เขาบอกว่าอันนี้รู้สึกว่าเขาจะทำเองมั้ง เขาบอกว่าแป้งไม่เยอะ มันก็ยังแข็งอยู่มันก็ต้องทิ้งไว้ อีกประมาณสักแป๊บหนึ่งอ่ะ มันถึงจะอร่อย ขอน้ำอ้อยหน่อยได้ปะ มันติดคอ
มีแต่น้ำชาได้ไหมน้ำชา
น้ำชา
เออ
อย่ารสเข้มนะน้ำชา
เออ
ก็ว่าอยู่ว่ามันมันรู้สึกมันเปื่อนเปื่อนคอนะ กินอันนี้นะ ต้องมีน้ำ อยู่ข้างๆนะคะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอันนี้มันก็มันก็เป็นปลาดิบอะแหละ เนาะ ถ้าจะถ้าจะแบบว่าเนี่ย บางคนเขาไม่กินนะแบบพวกปลาดิบปลาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าถนัดกินสุกดีกว่า ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาอีสานก็จุจุ ซอยจุ แต่มันก็ไม่เหมือนกันนะ โอเค ปลาแซลมอนก็เอ้ยไม่ใช่ดิปลาเท้าก็ชิมดูแล้วปลาอันนี้ปลาอะไรนะปลาทูปลาทูน่า ก็ อร่อยเหมือนกันนะชิมดูแล้วอันนี้ก็ อันนี้ก็อร่อยอยู่สมที่เขาบอกว่าเขาทำเองก็ไม่ค่อยมีแป้งเท่าไหร่แต่ว่าต้องทิ้งไว้อีกสักแป๊บนึงอ่ะ ให้น้ำแข็งมันละลายก่อนนะ เอ่อกุ้งเมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้กินไปแล้วอร่อยอยู่มันรสชาติแบบคล้ายๆว่า เอาไปอบแล้วก็ อ่า ทำน้ำพริกราดอะน้ำจิ้มราดราดพริกอะ อืมประมาณนั้นนะอารมณ์นั้นก็ปลากระพงทอดน้ำปลาก็โอเคอยู่อร่อย ก็ใช้ได้นะเอ่อ อร่อยกว่าเราทำเพราะวันนั้นคลิปที่แล้วเราทำอ่ะทอดไหม้ไปหน่อยสีไม่ใช่แบบนี้ <laughs> โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ใครเข้ามาดูแล้ว ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เราด้วยนะคะอะไรนะ <laughs> อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอกินข้าวก่อนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย